ตรวจพบเป้าหมาย ชื่อรหัส สุดซี ระดับภัยคุกคาม ยืนเก๊กหน้าดุใต้ซากุระ ผู้เล่นเจทรากอนกำลังใช้ท่าพุ่งปืนไฟใส่แบบไม่มียั้ง สถานการณ์ เผาต้นไม้เผาผลาญความสัมพันธ์กับธรรมชาติแล้วหนึ่งต้น ระบบวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการจับ Error เป้าหมายกำลังไหม้ ไม่สามารถจับสิ่งที่กลายเป็นถ่านได้ กรุณายิงเบากว่านี้ ประกาศฉุกเฉิน บอสเลือดเหลือ 1,100 แต่ผู้เล่นยิงรัวเหมือนจะทำลายจักรวาล <sighs> โอกาสจับต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์สอบผ่านม.6 ด้วยซ้ำ คำแนะนำจาก AI หยุดยิงเถอะครับพี่ มันจะตายแล้ว ระบบขอสรุป โอกาสจับ 5% โอกาสตาย 95% โอกาสโดนเพื่อนล้อ 100%